บนโซเชียลแชร์สาเหตุที่ทำให้ยางรถยนต์แบน เช่น ล้อแม็กเป็นตามด และโดนตะปูตำยาง หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ เรามาคาดเข็มขัดข้อมูล ส่องหาความจริงเรื่องยานยนต์ ในชัวร์ก่อนแชร์ Motor Check ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท ตรวจสอบกับนักทดสอบและผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยียานยนต์ สาเหตุที่ทำให้ยางรถยนต์แบนแบบที่เขาแชร์กันนี้ จริงไหมครับ
จริงครับ แล้วก็เป็นข้อมูลที่สามารถแนะนำแล้วก็แชร์ต่อได้ครับ
สาเหตุแรกมีการรั่วซึมที่ขอบยางทำให้ยางรถยนต์แบนจริงเหรอครับ
ต้องบอกว่าการที่เป็นวัสดุสองประเภทมาอยู่ด้วยกัน ตัวที่เก็บเอาลมไว้ก็คือยาง ยางอย่างที่เราทราบเลยครับ เหมือนกับวัสดุยางที่เราใช้ทุกอย่าง เทียบง่ายๆที่เห็นภาพชัดๆก็คืออย่างยางที่ปัดน้ำฝนเนี่ยพอใช้ไปนานๆปุ๊บเขาจะเริ่มแข็งขึ้นกรอบขึ้นยางรถยนต์เหมือนกันครับ พอมันถูกใช้ไปนานๆปุ๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มแข็งเริ่มกรอบ ความสามารถในการแนบติดกับขอบของตัวล้อรถก็จะลดลงครับ ลมก็สามารถที่จะค่อยๆซึมออกได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ตัวล้อรั่วซึมได้จริงครับ
สาเหตุที่สอง ล้อแม็กผุเสื่อมสภาพเป็นตามดทำให้ยางรถยนต์แบนได้จริงไหมครับ
ตามดเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นจากตัวล้อที่เป็นเรียกว่าเป็นล้อแม็กอลูมิเนียมหรืออลลอยอาจจะมีวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมเกรดสูงที่เป็น forged ถ้าเกรดมันไม่สูงพอถ้าการออกแบบในขั้นตอนการผลิตจะเห็นว่าล้อเนี่ยจะมีผิวที่เราเห็นเป็นเนื้อของอลูมิเนียมที่ถูกปาดแล้วก็เห็นเนื้อของลายอลูมิเนียมเลยอันนั้นส่วนใหญ่จะเป็นตัวล้อคุณภาพสูงนิดนึงนะครับกับอีกอันนึงเนี่ยผิวของเนื้ออลูมิเนียมข้างในเองจริงๆไม่ได้เรียบก็จะมีโอกาสมีรูพรุนต่างๆในกลุ่มของล้อคุณภาพต่ำก็จะมีการชุบสีครับก็จะเห็นว่าล้อถูกทำสีถูกเคลือบทั้งภายในภายนอกของตัวชุดล้อพอวัสดุไม่ได้ดีมากโอกาสที่จะมีการผุกร่อนเกิดเป็นตามดลมก็จะสามารถแทรกซึมออกมาถึงแม้ยางจะวัสดุขอบล้อยางจะแนบอยู่แต่ว่ารูผุของตามดนี้ก็จะทำให้ลมแทรกออกมาได้เหมือนกันครับก็ข้อนี้ก็จริงครับ
ถ้าแม็กเกิดเป็นตามดสามารถซ่อมได้ไหมครับ
ส่วนของตามดเนี่ยถ้าเกิดจากตัวเรื่องของผิวในการทำสีหรือเกิดเฉพาะผิวภายนอกเราพอที่จะปาดซ่อมแซมได้
แล้วถ้าเป็นในอีกกรณีหนึ่ง
ถ้าเกิดจากอายุการใช้งานแล้วก็รวมถึงการซ่อมแซมหรืออุบัติเหตุทำให้เขาเกิดคดบิดเบี้ยวเปลี่ยนทรงไปแล้วเนี่ยการแก้ไขจริงๆก็คงจะต้องเปลี่ยนครับ
สาเหตุที่สาม ถูกตะปูตำทำให้ยางรถยนต์แบนจริงไหมครับ
อันนี้รั่วแน่นอนครับบานบวมแตกต่ำ <laughs> ยางเราก็ต้องดูแก้ไขตามจุดสำหรับตัวยางที่โดนตะปูหลายคนเห็นเสร็จปุ๊บแล้วโอ้โหเฮ้ยเป็นตะปูทำยังไงดีงัดออกมาดูซิจริงๆแล้วเนี่ยควรให้เป็นหน้าที่ของร้านยางหรือคนที่มีอุปกรณ์ซ่อมแซมเป็นผู้งัดออก
ทำไมถึงไม่ควรงัดตะปูที่ตำยางออกมาเองล่ะครับ
เหตุผลเพราะว่าถ้าเกิดเขาตำเข้าไปในตัวดอกยางที่สัมผัสกับพื้นเนี่ยก็เป็นจุดที่เราสามารถที่จะวิ่งต่อได้ครับถ้าเกิดเราเจอแล้วแต่ถ้าเกิดเราแกะออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะไม่มีวัสดุที่มันตำแล้วก็ไปอุดลมเอาไว้
แล้วเราควรแก้ไขเบื้องต้นยังไงครับ
ถ้าเราอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้ปั๊มและที่นั่นยังไม่มีที่แก้ไขอุดปะยางเติมลมเข้าไปเพิ่มครับแล้วก็ค้นหาสถานที่ที่จะปะที่ใกล้มากที่สุดแล้วก็เข้าไปแก้ไขแล้วก็ให้ที่ร้านนั้นเป็นคนดึงออก
และอีกข้อหนึ่งคือ
สำหรับตัวผู้ที่เจอตัววัสดุที่อุดเข้าไปตำอย่างตะปูหรือว่าน็อตอย่างที่บอกเนี่ยนะครับถ้าตัวไม่ใหญ่มากนักแล้วเรายังไม่ได้แกะออกดูแล้วเขายังยึดอยู่กับยางแล้วยังอยู่ในเส้นทางเดินทางข้ามจังหวัดไม่สามารถที่จะวิ่งหาร้านได้หรือเป็นเวลากลางคืนส่วนใหญ่แล้วตัวรถนะครับในยุคใหม่เนี่ยเราจะเห็นว่าไม่มียางอะไหล่เราสามารถที่จะใช้วิธีการนำไอตัวชุดเครื่องเติมลมพร้อมกับน้ำยาเนี่ยเติมใส่เข้าไปในตัวล้อชุดนั้นแล้วก็วิ่งเดินทางไปหรือว่าใช้งานต่อเนื่องได้ครับ
สาเหตุที่สี่ ยางเก่า ยางเสื่อมสภาพ ทำให้ยางรถยนต์แบนได้จริงเหรอครับ
สำหรับยางที่ผ่านอายุการใช้งานไปนานๆจริงๆเรามีความเชื่อผิดๆในเรื่องของอายุการใช้งานของยางค่อนข้างเยอะครับยางจะมีอายุอยู่สองปีถึงสาม สองปีครึ่งสามปีต้องเปลี่ยนละจริงๆอายุการใช้งานสำหรับผู้ผลิตยางเลยเนี่ยถูกออกแบบมาให้ยังต้องคงโครงสร้างและรูปแบบสามารถใช้งานได้ถ้าหากได้รับการดูแลในระหว่างการใช้งานแบบถูกต้องนะครับ ห้าถึงเจ็ด ปีครับแต่ว่าในระหว่างพ้นจากปีที่สองถึงปีที่สามเนี่ยยางจะค่อยๆเสื่อมคุณภาพลงหมายความว่าประสิทธิภาพอาจจะลดลงแต่ว่ายังใช้งานได้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเกินกว่าห้าปีไปละอันนี้แล้วแต่รุ่นประเภทคุณภาพของตัวยางก็จะมีโอกาสเกิดการรั่วซึมได้จริงครับ
และสาเหตุสุดท้าย จุ๊บเติมลมเสื่อมสภาพ ทำให้ยางรถยนต์ก็แบนได้จริงไหมครับ
จุกเติมลมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัสดุครับที่เหมือนคล้ายๆกับข้อแรกเลยก็คือเขาตัวเขาจะเป็นยางแล้วภายในจะมีวาล์วแล้วยางต้องไปแนบกับเหล็กหรือว่าโลหะในส่วนที่เป็นล้อล้อแม็กเพราะฉะนั้นเนี่ยพอจุกเกิดแข็งจะมีจุ๊บที่เราเห็นเนี่ยจะมีอยู่สองรูปแบบครับก็คือจุ๊บที่เป็นยางทั้งตัวเลยถูกใส่แล้วก็ดึงเข้าไปผ่านไอตัวช่องนะครับ
และจุ๊บลมอีกประเภทหนึ่งคือ
กับอีกแบบหนึ่งเราเห็นว่าเป็นที่เรียกว่าเราเรียกว่าจุ๊บเลสหรือว่าจุ๊บที่เป็นสแตนเลสนะครับก็เจ้าจุ๊บลมแบบเลสเนี่ยก็คือเขาจะมีน็อตที่จะไขหัวท้ายแล้วก็ส่วนที่แนบกับตัวล้อก็จะเป็นซีลยางที่จะอ้วนกว่าซีลปกติเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นจุ๊บยางที่แข็งตัวหรือว่าจุ๊บเลสสแตนเลสที่ซีลภายในที่ล็อกแนบด้านบนกับด้านล่างเกิดการแข็งตัวแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นต้นเหตุของการเกิดรั่วได้จริงครับ
แล้วถ้ายางเกิดการแบนหรือรั่วซึม เราควรทำยังไงครับ
เพราะนั้นถ้าเกิดยางรั่วจริงๆแล้วเนี่ยถ้ารถเราไม่มีตัวปั๊มไฟฟ้าที่สามารถเสียบกับอุปกรณ์ตัวที่จุดบุหรี่ใดๆก็แล้วแต่ภายในตัวรถแล้วก็มีช่องที่จะเติมตัวน้ำยาใส่เข้าไปได้ควรหาซื้อใส่ไว้เป็นรูปแบบของสเปรย์เป็นรูปแบบของตัวปั๊มไฟฟ้าได้ทั้งหมดครับการใช้แบบนี้แล้วเดินทางไปต่อได้ไปถึงตัวผู้ที่เขาชำนาญในการถอดเปลี่ยนใส่จะสะดวกแล้วปลอดภัยกว่าเปลี่ยนสลับข้างทางนะครับ
และอีกข้อหนึ่งคือ
อีกหนึ่งคำแนะนำสำหรับคนที่เราบางครั้งเนี่ยจะเห็นว่ามีอุบัติเหตุในการที่เราพยายามซ่อมแซมแก้ไขตัวยางรั่วอยู่อย่างบนเส้นทางด่วนช่องทางด่วนจะเห็นว่าไหล่ทางมีขนาดความกว้างไม่พอที่จะจอดรถแล้วก็ลงไปซ่อมแซมได้อย่างปลอดภัยพอที่จะจอดหลบได้เพียงอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยการแจ้งตัวเจ้าหน้าที่ทางด่วนที่ช่วยแก้ไขน้ำมันหมดยางรั่วรถเสียหายเหล่านี้เนี่ยเขาจะมาช่วยจอดขวางอย่างปลอดภัยแล้วก็ให้เขาเป็นผู้ปฏิบัติให้อันนี้รวมอยู่ในค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายค่าทางด่วนอยู่แล้วครับฟรีฮะ
ดังนั้นสรุปแล้วสาเหตุที่ทำให้ยางรถยนต์แบนแบบที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
ก็ทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นข้อมูลจริงครับแล้วก็สามารถแชร์ต่อได้ครับ
ยางรถยนต์หากขาดการดูแลรักษาย่อมส่งผลเสียต่อการขับขี่และอาจเกิดอันตรายขึ้นได้ครับ คุณผู้ชมสามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อติดตามข้อเท็จจริงเกี่ยวกับยานยนต์หลากหลายตอนได้จาก playlist ชัวร์ก่อนแชร์ Motor Check ใน YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์